อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับผม บรรยากาศ บรรยากาศในเขตพื้นที่ของ บ้านสะแบงตาก หมู่ที่สองพี่น้องตรงไปย่างบ้าน นนพระยอมหมู่ที่แปด นะครับศรีสว่างพลซาโรเอพี่น้อง ช่วงนี้ข้าวเขากำลังงามกำลังเขียว นะครับ ฝนก็ตกมาบ่เศร้า ครับผู้ที่ นะครับเขางามแล้วเขาเขียวแล้วก็ ดีใจไปพี่น้องอ่ะเตรียมสามเขาเป็นว่าเนาะครับสามเขา หมายความว่าตรงนี้มันไม่เกิด พี่น้องมันบ่เกิดมันห่าง มันกระลุกไปสื่อกามาสามพี่น้อง นะครับว่ากันไป นะครับผมสองฝากฝั่งนะครับสองฝากฝั่ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่น้องเขากำลังเขียวกำลังงาม กับกับภาวนามาปีนี้เนาะครับปีนี้ใหญ่น้ำท่วมเด้อนะครับผม ปีที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยครับน้ำท่วม เสียหาย ครับลงทุนไปหลายบาท หลายหมื่น พี่น้องบางคนก็เป็นแสนเนาะกับเป็นอุทกภัยภัยทางธรรมชาติครับหลีกเลี่ยงบ่ได้ นะครับผม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ยากลำบาก กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดนะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องเป็นเรื่องยาก นะครับพอเขาเป็นนะครับเป็นเกษตรกร อาชีพทำนาพี่น้องนะครับถ้าเราไม่ทำนาเราจะทำอะไรเพิ่นว่า พี่น้องก็เฮ็ดไป เพิ่นว่าเฮ็ดได้ก็บ่รวยคนที่รวยก็คือพ่อค้าคนกลาง <laughs> พี่น้องครับผม น้ำเยอะน้ำหลายนะครับ บ่เป็นไปตาม นะครับคำพยากรณ์อากาศพี่น้องบอกว่าเดือนมิถุนา ครึ่งเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาจะแล้งฝนจะทิ้งช่วงพี่น้องนะครับผม อาจจะทิ้งช่วงอยู่ในจังหวัดอื่นนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับผมแต่ที่แน่ๆนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องที่แน่ๆก็คืออำเภอโพนทรายนี่พี่น้อง ฝนบ่ ทิ้งช่วงนะครับผม ฝนดีน้ำไหล นะครับหลายคนก็ เฮ็ดหน้ายากลำบากพี่น้องคนคนกำลังเอาปุ๋ยมาโรยมาโหยนะครับผู้มีเวลาก็มาลก วัชพืชออกจาก เข่าพี่น้องเนาะ กับกะเฮ็ดไป นะครับซ้ำคำซ้ำมืด นะครับผม <coughs> เดี๋ยวเดือนกรกฎากรกฎาแล้วก็สิงหา สิงหากันยาตุลาพี่น้องเดือนตุลาเขาก็เริ่มตั้งท้องพี่น้องตุลาแล้วก็พฤศจิกาพี่น้องพฤศจิกา นะครับเริ่มจะเกี่ยวเขาเด้ นะครับพี่น้องช่วง ปกติก็นะครับหลังลอยกระทง พี่น้องพฤศจิกาท่านว่านี่ท่านว่าเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มกราขายของหมดแล้ว นะครับผมนี่คือบรรยากาศกับบรรยากาศ นะครับอากาศ วันนี้อากาศครึมๆพี่น้องฝน ทำท่าจะตกหรือจะไม่ตกนะครับผมกับภาวนาว่าให้งด ให้หยุดไปก่อนก็ดีเนาะพี่น้องครับหยุดไปก่อนก็ดี นี่ครับผม นี่นะครับ นี่คือพี่น้อง ลกกา ไปสามแล้วก็ดำขึ้นพี่น้องให้มันเต็มคืนเหมือนเดิมเนาะพี่น้องกระโจกดีไปผู้เพิ่นมี นะครับผู้เพิ่นมี เข่าหนาหนา หนาแล้วเอิ้นว่ากล้าพี่น้องลกไปสาม ไปเสริมมองได้เทียนบ่เกิด นะครับผมนี่แหละครับการทำหน้ายากลำบากบอครับยากลำบากกว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ด ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมบ่เป็นเรื่องง่าย ยากเติบอยู่ นะครับค่าแรงกระแพงพี่น้องซุมื้อนี่ นะครับไปซื้อกล้าเพิ่นกับมัดละสิบบาทมัดละสิบสามบาทพี่น้องจ้าง มาดำอีก นะครับจ้างมาดำเพิ่นเอามัดละยี่สิบบาทผมได้พี่น้องพี่น้องครับผม <laughs> นะครับผม เอามัดละยี่สิบบาท เพิ่นมาขอยไปสามให้มัดละยี่สิบบาทเอาว่าเพิ่นว่าพี่น้องว่านะครับผมสิเหลือเยอะพี่น้องครับผม นะครับแล้วมันจะเหลืออะไรพี่น้องนะครับผมจะเหลือหยัง นะครับมันไม่โน่เหลือดอกพี่น้องทำหน้า เฮ็ดจังใดก็บ่รวยเพิ่นว่าเนาะครับ เฮ็ดจนตายก็บ่รวย นะครับผมตายแล้วตายอีกก็บ่รวยเพิ่นว่า <coughs> แต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่า นะครับก็ต้องทำเหมือนเดิมเนาะครับอ่าทำเหมือนเดิมเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าพี่น้องเฮ็ดหน้าปี พี่น้องแถวนี้บ่ใครมีหน้าปังเนาะครับไม่ไม่ค่อยมีนาปัง สู้ๆกันไปให้กำลังใจกันไปพี่น้องขอให้เฮา นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮาก็ดีแล้วนะครับผมอ่า กินให้แซ่บกินให้อิ่มนอนให้หลับ พี่น้องบ่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ถือว่าดีแล้ว นะครับส่วนว่าจะร่ำจะรวยพี่น้องบ่รวยก็สามหัวมันเถอะ นะครับขอให้เฮา อยู่ดีมีแห้งนะครับมีความสุขบ่ถึงกับสุข นะครับเลิศล้นอีหลีพี่น้องอ่าพออยู่ไป นะครับมีปัญหาต่างๆก็คอยแก้ไขไปพี่น้องนะครับ อ่าพ้นมือนี้ไปกับมืออื่นกับพ้นมืออื่นไปพี่น้องไปเรื่อยนะครับผมอ่าเป็นว่านะครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพี่น้องแจ้งมากก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดคือก็พี่น้องไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆ นะครับผมบ่มีวัน สิ้นสุดบ่มีวันสิ้นพี่น้องพุ่นแหละครับผมอ่า เดี๋ยวเศร้าเมื่อยเดี๋ยวเศร้ากับมือสุดท้ายพุ่นละพี่น้อง นะครับผมอ่ะ มือใดพี่น้องมือนั้นล่ะครับผม ครับผมถนนก็นะครับไม่ค่อยดีพี่น้องอ่าธรรมดา ช่วงหน้าฝนก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมเป็นเรื่องปกติ ช่วงหน้าฝน นะครับ ก็รอรอพี่น้องรอรอ รอถนนลาดยางเพิ่นว่าพี่น้องครับอ่ะ พี่น้องหลายหมองหลายบอลก็เรียนหากาเด้อนะครับผมเรียนหากา ผมก็สอบถามผมก็อยากหากาคือกันอยู่นี่พี่น้องครับผมนี่นะครับที่มองเห็นพี่น้องครับผมนี่ครับต้องหากามาสามมาเสริมมาซ่อม นะครับ โอ้ เพราะว่าจ้างคนเหมือนเป็นหมื่นเหมือนได้พี่น้องทั้งค่าสื่อกาทั้งค่าหยังนี่นะครับผม ทำไมคู่มือนี่เงินหมื่นหนึ่งกะ ผมว่ามันหน้าสามไรเดี๋ยวสมมติว่ากับพี่น้องเงินหมื่นหนึ่งนะครับทั้งค่าสื่อกานะครับเพราะ ส่วนมากทุกวันนี้พี่น้องพี่น้องว่านเขา หมุนได้หนาก็ลกไปสามไปเสริมถ้าบ่มีก็ไปซื้อผู้เพิ่นตกไปตะขายก็มีพี่น้อง นะครับ ไปลกเอา เพิ่นว่าลกเอาเองมันละเจ็ดบาท เพิ่นละคนก็ว่ามันละสิบบาทแต่ลกให้เพิ่นว่าเอามันละสิบบาทพี่น้องหมายความว่านะครับ เจ้าของหน้าลกให้ผู้ไปซื้อนั่นพี่น้องจ่ายมัดละสิบห้าบาท ขึ้นมาอีกแล้ว นะครับไม่ไม่กับว่ามัดละเจ็ดบาท ไปลกเอาเอง หันมัดละสิบสองบาท เจ้าของหน้าลกให้ นะครับผม เอาไปเอามา ครับเพิ่นลกให้มัดละสิบห้าบาทพี่น้องไปลกเอาเองมัดละสิบบาทพะนะ ผู้ละคนก็จำเป็นนะครับต้องต้องหาไปเสริมไปซ่อม นะครับไปหาไปเสริมไปซ่อมนะครับชีวิต ในการทำนาทำยาก ลำบากว่าพี่น้องนะครับผม นะครับผมน้องฟังทางขวามือพี่น้องกำลังตัดเข่า นะครับผม นะครับผม ตัดเข่าออกพี่น้องมันมีหญ้าก็ตัดออกมันก็ปงขึ้นมาใหม่เนาะครับอ่าปงขึ้นมาใหม่นะครับ ก็อย่าตัดดูหลายนะครับผมบางคนนี่ก็ตัดแล้วตัดอีกครับตัดอีกตัดแล้วพี่น้องแปรมาเนาะครับ เขาก็เลยปงมาได้จักเถื่อบ่ฮอดย่ำเจียวกับห่วงจอดรอดแจดแลดพี่น้อง นะครับผม มันว่าห่วงเขาคอยน้อยหน่อยจีน้อยตัวตัดสามเทียสี่เทียพี่น้องนี่ครับ ฟังทั้งขวาเมื่อพี่น้องครับยังไม่ทันหวานนะพี่น้องนี่แหละครับคือการเฮ็ดหน้าครับมันกาบ่ถือพี่น้อง มันว่าเฮ็ดหน้าว่าปีหน้าไปข้าว่าปีฮื้อ นะครับบ่คักตักเถื่อ นะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับหันวานเขาหันมีน้ำขังน้ำหงน้ำ ในไหหน้า พี่น้องว่ากรณีใดๆก็จะไม่ สมบูรณ์พี่น้องเขาสิบ่ใครเกิดปัญหาจะตามมามากมายก่ายกองนะครับผมเว้าสู่กันฟัง นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณพี่น้องกหม่องกบอลเนาะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณหลายหม่องหลายบอลพี่น้องอยู่ในประเทศและต่างประเทศกันแล้วกันเด้อนะครับขอบคุณหลายๆเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานนะครับผมอ่าตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปในยังหมู่บ้านผม นะครับผมถนนกะคอยเลียนไปพี่น้องเลียนเร็วบ่ได้ดอก นะครับช่วงหน้าฝนก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับ อยู่ดีไม่แห้งครับผมลำลำรวยๆนะครับสู้สู้กันไปพี่น้อง สู้เรารอดครับไม่ใช่สู้เรารวยครับผมสวัสดีครับ